ย ไปผูกใส่ มันจะฟุยใส่ ฮะ ได้อยู่ เล็กน้อยออกสั่ง โอ้ย เมื่อยเข้าเมื่อยตัว มื้อนี้วันที่อะไร อ่ะ 21 นี่เมื่อ อีก 20 มื้อก็ได้เกี่ยวตัวเขา อีก 20 วันก็ได้เกี่ยวข้าวแล้ว น้ำคือสิบ่หาแต่เป่งออกยากดอกเนาะ บกบ่แหละ มันถึงวะ อิหยัง พ้อขวยจิหล่ออีกแล้ว แต่ว่าทางนี้เขาเอิ้นจิโปม ทางเขมราฐเอิ้นจิหล่อ เอิ้นคือกันเนาะ โอ้ คืออยู่ ผมไม่ได้เด้อล่ะ ตัวหลุมเพิ่งๆ ข้างๆ โอ้ย ตะเลิกสิเท้า เยี่ยมหน่อย มันขุดมันสิได้จักเทื่อเนาะ ถึง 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 มันหูหนึ่งน่ะ เออ ถมไว้ ไป ขุดเนี่ย ดินร้อนเนี่ย ไปเมื่อเท่านี้ โอ้ เขางามแล้วจะล่มเนาะ เขาเราเป็นจังซี่คู่ปีเด้ เราปล่อยให้มันล่ม ให้มันแทงกันขึ้นมาอีก มันจั่งได้หลายแล้ววะ มันสิตั้งขึ้นมาอีก เป็นเขาสองชั้น สูตรแล้ว แก้รถดิ เมื่อตัว ไป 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 กลับบ้านเรา ได้หรือเปล่า โอ้เอาเบิ่งอ่ะ นี่พี่น้องเอ๊ะกัดมือพี่น้องโอ้ยจิโปมหรือจิหล่อเอา เอ๊ะโอ้เขียวมันเมื่อกี้ อาหาร ไปถูกเว้ย มันบ่ลั่งมันก็เป็นดีๆอยู่รถก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิลั่งว่าซั่นเบิ่นจังได๋ก็บ่ไป โอ้ บอก ฮะ พ่อใหญ่อันนั้นเด้ นี่สันเจ้าว่า เราเบ็ดประสิทธิ์นำแล้วก็เอามาตัดหญ้านำ เออเห็นเราตัดอยู่ขั้นของเอาตีอยู่ นี่บอกแล้ว นี่น่าจะว่าเขาบ้านได้ทำให้เขาดำก็ย้อนแน่ๆแล้วว่า ก็สิได้อย่างนี้คันเนี่ย <laughs> บ้านขาหญ้ากับบ้านบ่ขาเนาะ เขาคนละสายพันธุ์ 15เว้ย 15เฮ็ดหลามันก็บ่เป็นหยังนี่ เพราะมันถอกไว้อยู่แล้วมันบ่ล่ะ เฮ็ดยามใดมันก็ถอกไว้ บ่ต้องเฮ็ดแต่หัวปีเฮ็ดหัวปีเป็นข้าวนกพร้อมเด้อบาด นี่ยังเราเป็นอาหารเฮาเหมือนสิ โอ้สิมันก็บ่เลยนะ เออคนกิโลสี่ตัวก็อิ่มยอดอยู่เด้ เอออย่าไปซื้อหลายมัน ประหยัดไงเออ รอดบ่ มีตำบักเอวเด้จอม โอ้จะเสียงหยังก็เสียงหยังก็เติกก็เติกอยู่ หมดแล้ว เติกก็เติกเลย ว่าเปิดประตูบ่ น่ะไปไปเข้าไปเห็นหูหลูไปมึง ฮะ ก็ตะลุมหัว โอ้โหเดี๋ยวจะโอ้ อยู่ในสวนนะ เออดึงออกนะมันหก สร้างออกโลด คุ้มดินไปเบิดเลย บ้านพักสุนัขแพนด้า บ้านพักสุนัขแพนด้า เอาบ้านพักสุนัขแพนด้า อึ้งบ่ จะพ่วงบ่ เสียวเสียวเสียวโอ้ เอา